กูให้มึงแม็กซ์มี ติดตัวมา การแสดงแม็ก
ไม่มีแล้ว ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นน่ะ
บอกซื้อบัสเนี่ยซื้อเนี่ย หายไปแล้ว ไม่มี แต่ตัว เอส ไม่ชอบ
ไม่ตอนแรกอะเห็น เออทำน้ำ ติดหน้ารถอยู่เลย ไม่มีแล้วเขาไม่ทำแล้ว
ไม่มีแล้ว
พักแล้ว ขังคุก
เอ้าไม่เคยโดนจับ ไม่เคยโดนจับ
เขาเรียก เขาเรียก
ไม่ทำไงพูด มีอะไร ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์อยู่ก่อนกลับบ้าน
ผมไม่บอกผมไม่เคยกินตั้งแต่เล็กจนโต
บอกเลยนะ นิดเดียวนะ
ไม่เดียวเลย
บอกหน่อย นิดเดียวนะ นิดเดียวนิดเดียว ขอด่านแล้ว ตอนนี้ มีคนเมาแล้ว หนีด่านเที่ยวลง
เสียงดัง เออ
ผมว่าแม่งเสียพลังแม่งที่ ไปเผาแม่งเลยที่ไหนกูก็ไม่ได้แล้วเผา เอาใจ อันนี้เรื่องจริง ตื่นมาตอน6 โมง ตื่นมาตี 1 ครึ่ง
พี่แอนจะตะโกนทำไมอะ โล
เราไม่ตะโกน
จะได้ด้านนี้ไง เป็นโทรศัพท์ให้ดังจะได้ดังอย่างนี้ไม่ร้อนหรอก
พี่เจเสียงร้อนสิทำไมไม่ร้อนค่ะ
ขอเสียงนะ แต่งรายวายแล้ว
สวัสดีครับ น้องๆ สื่อมวลชนและผู้สื่อข่าวทุกสำนักนะครับ สำหรับการปฏิบัติในวันที่ 29 ในเมื่อคืนนี้นะครับ เราก็ยังไม่ได้พบ นะครับ ร่างผู้ประสบภัยเพิ่มเติม ครับ ในส่วนของที่พบแล้ว แล้วก็ 4 เคสที่เราอยู่ที่มูลนิธิ ก็ได้พิสูจน์อัตลักษณ์แล้วจำนวน 2 นายนะครับ ก็จะเป็น พันจ่าเอกคุณากร จริยศนะครับ 1 นาย ก็พลทหารชลัด อ้อยทองนะครับ 1 นาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ที่พิสูจน์แน่ชัดแล้วเนี่ยรวมเป็น 22 ร่างนะครับ ก็คือ 20 นายแรกที่เราทำพิธีไปแล้ว แล้วก็ 2 นายนี้นะครับ ส่วนอีก 2 นายก็คงรอพิสูจน์ DNA ครับ ก็เมื่อเช้านี้นะครับส่วนการตรวจพบ ก็จะเป็นในส่วนของศรชลชุมพรนะครับที่เกาะเต่า เราก็จะพบ นะครับโดมสื่อสารนะครับ ซึ่งตรวจพบโดยตำรวจน้ำที่กำลังเก็บขึ้นมาแล้วก็ เราจะส่งไปเก็บไว้ที่ มณฑลทหารบกที่ 44 นะครับที่จะเป็นคลังเก็บของเราทั้งหมดรายละเอียดเพื่อจะเก็บไปเป็นหลักฐานต่อไปเดี๋ยวจะติดให้น้องๆเช่นเดิมครับ การปฏิบัติในทะเลในวันนี้นะครับก็หมู่เรือช่วยเหลือที่1นะครับ ก็ยังคงมีเรือใหญ่4ลำเช่นเดิมนะครับ ตากสินนเรศวรกะบุรีนราธิวาส ซึ่งเราจะโฟกัสเข้าไปอยู่ในใกล้ฝั่งนะครับ ยกเว้นเรือตากสินนะครับที่เราจะยังอยู่ลาดตระเวน ในพื้นที่ใกล้ๆกับเรือหลวงสุโขทัยก็คือในพื้นที่ที่ sector ที่4 sector ที่2และ sector 2A นะครับ เรือหลวงกาบบุรีก็จะอยู่ในพื้นที่ 5 แล้วก็ 5A นะครับ เรือหลวงนราธิวาส ก็จะแลบเช่นเดียวกันครับ 5A กับ 9A นะครับแล้วก็เรือตอ114ก็จะอยู่ในพื้นที่ 9A เรือหลวงนเรศวรก็จะอยู่ในพื้นที่ 9 นะครับตามแผน ซึ่งตอนนี้เราคาดว่า ร่างน่าจะเข้าไปอยู่ใกล้บริเวณนี้นะครับ โดยอากาศยาน เราก็ยังเป็น2ฮทรนะครับซึ่งวันนี้เป็น S76 Bravo นะครับแล้วก็เบล212แล้วก็บอลาดตระเวนนะครับบอดอเนีย2เครื่อง ก็ UAV Blackjack นะครับ แล้วก็ชีเบลครับ จากกองบินตำรวจนะครับก็จะเป็นเบล429แล้วก็จะเป็นของ ชมรมอาสาสมัครนะครับเฟนไฟอิงนะครับ ก็ยังเป็นกล้องติดปีกนะครับเช่นเดิม นะครับนี่กำลังทางอากาศยาน ซึ่งแผน บินก็เช่นเดียวครับเราก็จะโฟกัสไปในพื้นที่ที่เราคาดว่า ร่างน่าจะอยู่นะครับซึ่งส่วนพื้นที่ต่างๆนี้เราก็ยังลาดตระเวนอยู่นะครับแต่ก็จะไม่เข้มข้นเท่ากับ สิ่งที่เราโฟกัสไว้ นะครับแผนบินตามตารางทั้งหมดก็จะติดเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในการปฏิบัติของศรชลนะครับแล้วก็ทางจังหวัดทั้ง3จังหวัด ในวันนี้เราได้ จัดชุดชวพนะครับ เพิ่มขึ้นมา2ชุดนะครับโดยมีกำลังทั้งหมด28นายแล้วก็เป็นพลสนับสนุน2นาย มีเรือพอนะครับซึ่งเป็นเรือความเร็วสูง นะครับขีดความสามารถสูงเข้ามาปฏิบัติการด้วยเพิ่มอีก1ลำ พร้อมทั้งเรือยางท้องแข็งของ มนุษย์กบนะครับอีก4ลำนะครับ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่นี่ก็จะมีภาพ ที่นำกำลังพลมาแล้วก็ เรือมานะครับก็จะปฏิบัติพื้นที่สำคัญก็คือ จังหวัดที่บริเวณชุมพรนะครับโดยที่จะมีพื้นที่เกาะดำเนินการก็คือเกาะเสม็ดเกาะสาก หาดผาแดง เกาะมะพร้าว เกาะละวะ เกาะมาตาแล้วก็รวมไปถึงเกาะกานะครับอันนี้ก็จะอยู่ใน พื้นที่เกาะ ที่เราจะให้ดำเนินการลาดตระเวนเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น ก็แล้วก็ในส่วนของ ทางเท้าตั้งแต่สุราษฎร์ ตั้งแต่บางสะพานถึงสุราษฎร์บ้านดอนก็จะเป็นปึกใหญ่ๆนี้ก็เช่นเดิมนะครับกำลังเราไม่ลดเลยแล้วก็เราเพิ่มมนุษย์กบขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นความตั้งใจคือเราจะต้องหาครอบครัวเราให้ครบทุกคนนะครับโดยเฉพาะที่ยังไม่พบก็ยังคาดหวังอยู่เสมอนะครับว่า อาจจะยังเป็นเคสเขียวอยู่บ้างนะครับ สำหรับวันนี้ ผมมีเรื่อง ชี้แจงแล้วก็รายงานเหตุการณ์เท่านี้ครับ
เราให้น้ำหนักที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับในวันนี้ครับ
ก็วันนี้ พิเศษก็คือที่ชุดชพเรามาเนี่ยแหละครับที่เราจะลงไป 4-5 เกาะในบริเวณนี้ นะครับเดี๋ยวตามผังที่พี่บอกไปแล้ว
ผบครับที่ผ่านมาเห็นผบเดินทักทายคุยกันแล้วก็ไปขอบคุณทาง ชาวบ้านอะไรเงี้ยอันนี้คือเราต้องการหาทางการข่าวชาวบ้านด้วยไหมครับ
คือตรงนี้คงไม่ได้พึ่ง คงไปขอบคุณนะครับในน้ำใจ นะครับแล้วในส่วนญาติก็คือคงเข้าไป พูดคุย นะครับอย่างน้อยแลกเปลี่ยน อย่างน้อยขอถ้าได้รับความทุกข์มาบ้าง เชื่อได้มันเป็นความทุกข์อยู่แล้วนะครับก็ เท่าไหร่ก็ซึ่งมันคงไม่ทดแทนอะไรได้บ้างแต่อย่างน้อยเราก็เข้าไปรับ นะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติเองหรืออะไรเองทั้งหมด แต่อย่างน้อยเนี่ยภาพของกองทัพเรือทั้งหมดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับมันเป็นภาพ จะเป็นคนหรือเป็นเรือก็เป็นกองทัพเรือ ฉะนั้นเนี่ยซึ่งผมได้ขอโทษไปทุกครั้งนะครับกับญาติๆกับครอบครัวหรือที่น้องๆ พวกผู้สื่อข่าวได้ยินนะครับว่า เหตุการณ์ครั้งนี้มันเสียหายใหญ่หลวงนะครับ ก็มีอย่างเดียวคืออันดับแรกเลยต้องขอโทษ ครับซึ่งผมก็ได้ขอโทษทุกวัน ครับ
ในส่วนของแผนการเคลื่อนร่างทั้ง 4 นายที่มูลนิธิครับกลับไปที่สัตหีบครับตรงนี้เรามีแผนยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับก็เดี๋ยวรอความชัดเจนจาก กรมกำลังพลทหารเรือในการประสานนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะรีบแจ้ง
คือยังไม่ได้กำหนดวันถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนของเรือหลวงบางระจันกับเรือหลวงราวีที่ลงไป ใต้
ขอบคุณมากเลย
ครับ
นะครับทางช่อง31เนื่องจากวันนี้ หมู่เรือช่วยเหลือที่2นะครับเรือหลวงบางระจันก็จะเสร็จภารกิจ นะครับก็จะถอนตัวแล้วก็กลับเนื่องจากว่าจะต้องมีแผนที่จะต้องไป ทำทางด้านฝั่งอันดามัน นะครับในเรื่องของการภารกิจของกองเรือทุ่นระเบิดนะครับตรงนี้แต่ว่าที่สำคัญคือเรือหลวงราวีกับ บาดาน้ำเรายังให้อยู่นะครับเพื่อจะทำงานต่อ แล้วก็พร้อมทั้งตอนนี้ก็ค่อนข้างเป็นห่วงพวกอุปกรณ์ต่างๆแล้ว ก็เหมือนกับว่าออกปฏิบัติการแล้วก็เฝ้าด้วยแม้กระทั่งกลางคืนเราก็จะใช้ ซึ่งเราค้นหาผู้ช่วยเหลือแล้วก็จะเหมือนกับเฝ้าระวัง ผู้ที่เข้ามาในพื้นที่ของจุดเรือสุโขทัย จมด้วยครับ เดี๋ยวออกไปครับเดี๋ยวเรือราวีกับประดาน้ำจะออกไปครับ
เท่ากับตอนนี้ถ้าเกิดบางระจันกลับนี่หมายถึงว่าภาพ UAV ใต้น้ำเราสามารถเก็บได้ครบรอบลำแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ภาพนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเตรียมการแล้วก็เมอแล้วก็ในเรื่องของการที่จะไปดำเนินการกู้ นะครับต่อไปครับ
เบื้องต้นแผนในการกู้เนี่ยครับวางไว้ประมาณเท่าไหร่เมื่อไหร่ครับ
อันนี้จะเป็นหน้าที่ของกองเรือยุทธการครับซึ่งกองทัพเรือได้มอบให้กองเรือยุทธการ เป็นเจ้าภาพในเรื่องของการ กู้เรือสุโขทัยครับครับ ขอบคุณมากครับ